เรื่องฝนฟ้าหน่อยดีกว่าท่านโฆษกฮะเดี๋ยวจะไม่บอกว่าไม่ดูแลเรื่องนี้เลยฝนตกกันหนักๆในช่วงนี้เนี่ยนะฮะเพราะว่ากรมอุตุเตือน
ครับ
สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด นี้ครับจะกลับมามีฝนหนักถึงหนักมากนะครับพรุ่งนี้จะเริ่มทางเหนืออีสานก่อนนะครับกรุงเทพแน่นอนว่ามาราวๆวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นแล้วต้องระวังกันต่อเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยถ้าบอกไว้ว่าตอนนี้หลายๆพื้นที่โดยเฉพาะจากลาดกระบังลาดกระบังนะครับตอนนี้ประกาศแล้วนะครับให้เป็นเขตความช่วยเหลือประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินในหกแขวงของลาดกระบังก็คือแขวงลาดกระบังแขวงคลองสามประเวศแขวงคลองสองต้นนุ่นนะครับแขวงลำปลาทิวแขวงทับยาวและแขวงชุมทองลาดกระบังปีนี้หนักหลายคนสงสัยท่านโฆษกเอ๊ะทำไมน้ำลดลงช้าน้ำลดลงยากอธิบายให้ดีตรงนี้ในส่วนของพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานคร
ครับ ครับ คือในเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าต้องเข้าใจในเรื่องของภูมิศาสตร์ก่อน
ครับ
นะครับว่าในส่วนของพื้นที่ฝั่งตะวันออกเนี่ยก็คือในส่วนของกรุงเทพมหานครนะฮะ
ฮะ
ก็คือจะเป็นพื้นที่รับน้ำอยู่แล้วแหละนะครับถามว่าทำไมก็คือถ้าเกิดเรามองจากแผนที่ประเทศไทยเนี่ย
อือฮึ
ตั้งแต่ในส่วนของที่มาจากทางด้านเหนือลงมาพอมาถึงใกล้กรุงเทพมหานครเนี่ย
ครับ
คุณวิรศักดิ์คงนึกภาพออกว่าแถวปทุมธานีเนี่ย จะมีคลองเยอะมากเลย
ใช่
นะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นคลองธรรมชาติอย่างเดียวเป็นคลองที่เป็นการวางแผนในการที่จะระบายน้ำเป็นการขุดนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วล่ะ
ฮะ อืม ครับ ฮะ
นะครับตอนนั้นก็ไปจ้างวิศวกรชาวดัตช์นะชาวฮอลแลนด์มาเพื่อที่จะมาดีไซน์แล้วเราจะเห็นว่าคลองหนึ่งคลองสองคลองสามคลองสี่คลองห้าคลองหก
อืม ฮะ
คลองผมจะไม่ได้ไปถึงคลองที่เท่าไหร่
ที่เราเรียกรังสิตคลองหนึ่งคลองสองเนี่ยฮะท่านโฆษกฮะ
นั่นแหละครับแถวนั้นเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยมันคือคลองที่จะระบายจากทางด้านเหนือเนี่ยลงมาเพื่อที่จะมาที่ทางภาคตะวันออกของกรุงเทพมหานครได้เร็วที่สุด
ฮะ
ถามว่าลงมาแล้วไปไหนต่อ
ครับ
ก็คงจะต้องพูดถึงโครงการเรียกว่าเมกะโปรเจกต์ที่ตอนนี้เนี่ยเสร็จไปเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะรับน้ำในการที่จะสูบออกไปที่อ่าวไทยให้เร็วที่สุดก็คือว่าโซนเนี้ยที่มาด้านพูดง่ายๆว่าทางด้านตะวันออกของทางด้านสนามบินสุวรรณภูมินั่นแหละ
ฮะ ครับ
นะครับลงมาเพื่อที่จะไปคลองด่านแล้วตรงนั้นก็จะมีสถานีสูบน้ำที่ใหญ่โตมหึมา
โอ้ ครับ
ที่จะสูบน้ำลงอ่าวไทยให้ได้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยการสูบน้ำไม่ใช่ผ่านทางด้าน
อือฮึ
คลองผ่านทางด้านแม่น้ำอย่างเดียว
ฮะ
มันผ่านมาทางบริเวณเนี่ยเพื่อที่จะไปคลองด่านนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
พื้นที่ลาดกระบังพื้นที่แถวมีนบุรีแถวหนองจอกเนี่ยถ้าเกิดฝนตกแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะมีน้ำท่วมขังได้มากกว่าในจุดจุดอื่นในบริเวณกรุงเทพมหานครแต่ไม่ใช่พูดว่าเพราะภูมิศาสตร์แบบนี้แล้วเนี่ยจะปล่อยให้ท่วมไม่ใช่
ครับ อือฮึ ฮะ ให้ท่วม <laughs> ยังไงเนี่ย
นะครับ ตอนนี้ก็เร่งในเรื่องของสรรพกำลังทั้งหมดในเรื่องของตอนนี้ถ้าเห็นจากข่าวเนี่ย
ครับ อือฮึ
ไม่ใช่เฉพาะเราปล่อยให้กทมทำเองคนเดียว
โอ้
นะครับหน่วยงานภาครัฐอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกระทรวง
ครับ
ต่างๆนะครับเมื่อวานนี้ก็มีข่าวในส่วนของกระทรวงทรัพยากรและธรรมชาตินะครับก็จะเอาเครื่องสูบน้ำไป
ฮะ เครื่องสูบน้ำ
ในส่วนของทางด้านท่านรองนายกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเองก็ได้มีการกำชับนะครับให้ทางด้านมหาดไทย
ครับ ฮะ
เข้าไปเร่งในเรื่องของการที่จะผลักดันน้ำออกไปให้เร็วที่สุดนะครับเรื่องของเพิ่มเครื่องสูบน้ำเรื่องของการที่จะไปทำคันกั้นน้ำต่างๆรวมถึงท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยนะครับในฐานะที่ท่านใส่หมวกกระทรวงกลาโหมรัฐมนตรีว่าการอยู่ตอนนี้ท่านก็มีการสั่งกองทัพและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าให้เข้าไปดูแลช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างกำลังพยายามที่จะเข้าไปดูแล
ครับ กลาโหม ฮะ อะฮะ ช่วยเหลือใช่ อืม
ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะพื้นที่นั้นเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการรับน้ำหรือไม่รับน้ำตราบใดที่พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนรัฐบาลต้องเข้าไปดูแลอย่างแน่นอน
ฮะ ครับ